ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube และ Facebook นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ ตอนนี้มีอยู่4กระบอกนะครับอันนี้เฉพาะพันท้ายนะครับพันท้ายมีอยู่2กระบอกเนาะ พันท้ายนี่ลูกค้าสั่งนะครับลูกค้า นะครับลูกค้าสั่งเฉพาะพันท้ายนะครับนี่ครับลักษณะพันท้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นทรงไอ้กำคอนะครับตัวนี้กำคอล่องนิ้วนะครับ ก็ใส่โกงไกด์ไปนะครับเนาะใส่โกงไกด์แถมไอ้ ลูกค้าไปนะครับตัวนี้นะครับเนาะพันท้ายก็จะตัดลาย ขาวดำนะครับพันท้ายตัวนี้นะ เป็นไม้ประดู่แดงนะครับแดงเข้มเลยนะครับไม้ประดู่นะครับ สำหรับตัวนี้ลูกค้าสั่งแล้วนะครับเนาะ 1,500 บาทนะครับเฉพาะพันท้ายเนาะ เฉพาะพันท้าย 1,500 บาทนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ยังว่างนะครับเนาะเฉพาะพันท้ายนะครับเนาะพันท้ายเนาะ 1,500 บาทครับรวมส่งนะครับพันท้าย สำหรับกระบอกนี้ก็จะเป็น แบบมือสอดนะครับนะตัวนี้นะครับมือสอดเนาะ ส่งมือสอดแกะลาย กันลื่นนะครับตัวนี้เนาะ แกะลายกันลื่นใต้ท้อง ตัวนี้จะเป็นรางไม้นะครับรางไม้แดงเนาะตัวนี้เนาะ ช่วงชักอยู่ที่75นะครับช่วงชักตั้งแต่ปีกมาถึง ไอ้ตัวลูกดอกครับช่วงชักอยู่ที่75นะครับทิ้งปลายอยู่ที่40นะครับตัวนี้นะครับ ทิ้งปลายอยู่ที่40ลดไอเรียวปลายนะครับตัวนี้ ปลายเรียวๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ จะเรียวปลายนะครับปีกอยู่ที่50เซนนะครับปีกค้างคาว50เซนนะครับ ตัวนี้ถ้า แนะนำลูกค้าถ้าไปไอ้มัดยางก็จะตัดอยู่ประมาณสัก17เซนหรือว่า18เซนนะครับข้างละ เนาะ ให้ยางตึงเลยนะครับเวลาดึงมันก็จะ ให้แรงที่มาตรฐานนะครับ ตัวนี้นะครับ มัดยางตึงนะครับ การยิงก็จะใกล้เคียงกับไอ้ โรลเลอร์ลูกปืนเลยนะครับถ้ามัดยางตึงเนาะตัวนี้นะครับ ถ้าปีก50เซนนะแนะนำให้มัดยางตึงนะครับเนาะ ช่วงชักที่75นะครับตัวนี้ทิ้งปลายอยู่ที่40อันนี้จะเป็นด้ามไอ้ พันท้ายไม้จำปานะครับไม้จำปาเขาควายนะครับตัวนี้จะรมดำนิดหน่อยนะครับเนาะ เพิ่มมิติอีกนิดหน่อยนะครับรมดำตัวนี้นะครับ ไม้จำปาเขาควายรมดำแล้วก็แกะลายกันลื่นนะครับ สำหรับกระบอกนี้นะครับ กระบอกนี้ยังว่างนะครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับกระบอกนี้ทำล่าสุดนะครับเสร็จวันนี้นะครับกระบอกนี้เนาะ ยังไม่ได้มัดยางยังไม่ได้ใส่ไอ้ กระบอกพันสายอะไรนะครับตัวนี้นะครับ แล้วอีกกระบอกหนึ่งก็ล่าสุดเลยนะครับยังไม่ได้ทำสีนะครับ อันนี้เป็นทรงกำคอนะครับมือสอด ครับ ในทรงกำคอล่องนิ้วนะครับตัวนี้นะครับ กำคอล่องนิ้วนะครับจับกระชับมือนะครับตัวนี้นะ ไกก็จะเป็นระบบไกเซฟนะครับไกเซฟนกนะครับ ตัวนี้ก็ช่วงชักอยู่ที่75นะครับ ทิ้งปลายอยู่ที่35นะครับตัวนี้ทิ้งปลายอยู่สั้นกว่าตัวแรกนิดหน่อยเนาะ ปีก50เซนนะครับปีกค้างคาว50เซนนะครับ ไอเลียวปลายนะครับตัวนี้เนาะ รางเลียวปลายนะครับ เพียวๆเลยนะครับสำหรับรางเนาะเลียวปลายนะครับตัวนี้เนาะ เลียวให้เป็นแบบเหลี่ยมเลยนะครับตัวนี้เนาะ สำหรับไอ้รางไม้ครับเลียวปลายให้เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ให้ได้เหลี่ยมได้มุมนะครับตัวนี้นะครับ กงไกก็จะเป็นกงไกไอ้อลูมิเนียมนะครับฝังลงไป ตัวนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะแก้มก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คันท้ายแล้วก็ตัด ลายนิดหน่อยนะครับเนาะตัวนี้ยังไม่ได้ขัดไม่ได้ทำสีอะไรสักอย่างนะครับตัวนี้เนาะ จะเป็นไม้จำปาเขาควายเหมือนกันนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ทำสีตัวนี้ทำสีแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ อันนี้ผมจะลมดำเนาะก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้รางไม้แดงเหมือนกันนะครับตัวนี้นะแข็งแรงนะครับรางไม้แดงเนาะ ทำสีออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ แดงเข้มๆนะครับสวยๆเลยนะครับ สำหรับรางไม้แดง ตัวนี้ก็ยังว่างนะครับยังโสดนะครับสองกระบอกนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทรวมส่งนะครับตัวนี้นะครับสองกระบอกนี้เนาะราคาละในกระบอกละ 3,000 บาทรวมส่ง ครับ ครับสนใจโทรมาได้นะครับ 0812815459 นะครับทักมาได้นะครับ 0812815459 นะครับ ติดต่อได้นะครับ สนใจสั่งได้นะครับสั่งทำแบบไหนได้หมดนะครับ จะเป็นทรงไอ้ปืนแก๊ปทรงแกะลายเช็คเกอร์อะไรได้หมดนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับ นี่นะครับลักษณะ แกะลายนะครับ แกะลายกันลื่นนะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้แกะลายกันลื่นเนาะตัวนี้จะเพิ่มลายกันลื่นอีกนิดหน่อยนะครับ สำหรับกระบอกนี้เนาะตัวนี้ยังไม่เสร็จก็รีวิวให้ลูกค้า ให้พี่ๆน้องๆให้ชมก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ยังว่างนะครับสองกระบอกนี้ครับ ทำเสร็จใหม่ๆเลยครับวันนี้เนาะ ครับผม สำหรับ ไอ้ หน้าไม้เชียงรายก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับเนาะกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ มีผลงานดีๆก็จะมานำเสนอให้พี่น้อง YouTube และ Facebook ติดตามต่อไปนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ